สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ทางบ้านเดือเนาะครับเนาะ
ครับบ้านเดือ
เดือศรีคันชัย ตำบลเดือ
ตำบลเดือศรีคันชัยครับ
อำเภอ วานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร มีน้องชายเพิ่นสิเปิดสิปันงัว ให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงเด้อครับเด้อพี่น้องมื้อนี้ หลายคมบ่ครับ
หลายครับผม
หลายเนาะครับเนาะ แนะนำตัวนะครับชื่อวางได
ครับผมมัน
ครับผม
ห้อยท็อปเด้อครับเด้อห้อยท็อป
ห้อยท็อปงัวงามบ้านเดือนะครับเนาะ
บ้านเดือ
ครับผมฝากเบอร์โทรไปก่อนนะครับ
ไอ้091
091
047
047
5366ครับ
5366เนาะ ท็อปเด้อครับเด้อน้องท็อปหอยท็อป งัวงามทางบ้านเดือศรีกันชัยครับผม อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครครับพี่น้องมีหลายตัวหลายโคมครับหลายชุดมือนี่สิปันพี่ปันน้องไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเอาราคาสิเป็นยังไงไปเป้าไปคุย ไปรุ่นน้ำกันครับ อ่ะจัดไปที่ชุดแรกครับผม แม่ ลูกลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมียครับลูกแรก
แม่ลูกลูกตัวเมียลูกแรกพี่น้องตอนนี้แม่เพิ่นท้องว่างหรือทับแล้วเนาะ
ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่าง สูงเท่าไหร่งัวเขาได้วัดเบิ่งบ่ล่ะ
132 33
ประมาณ133เอาตีเอา135บวกลบก็ได้ครับ
ประมาณ35ได้
35น่าจะบวกจักหน่อยอยู่เด้อครับพี่น้องนี่ผมว่า เป็นลูกถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สองแล้วล่ะเนาะ
ครับผม
เนื้อตัวยังสดใสอยู่พี่น้องตัวนี้ลำตัวยาวๆ สีสันก็ใช้ได้เอาเปิดไว้เท่าไหร่ล่ะชุดนี้
ไอ้สุดนี่ เปิดไว้57ครับผม
57ต่อรองได้เนาะแม่ลูกลูกตัวเมีย ได้ลูกตัวเมียเด้อพี่น้อง
มีโบสพร้อม
ลูกเพิ่นได้ยักเดือนละล่ะนี่
ก็ประมาณ3 เดือน
3 เดือนเนาะครับเนาะใหญ่เด้อครับลูกนี่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งคักๆโครงสร้างดี ผสมพอใดมาบุนี่พี่น้องนี่ โครงสร้างดีใส่ได้ครับงามสีแดงดี
เนี่ยแขนดี
แขนอันตันเลยครับสาวน้อย เปิดไว้ที่57นะครับเนาะ
ผม
57ต่อรองได้ครับผมโบดโบดครบเครื่องครับแม่เพิ่นกับเครื่องดำพี่น้อง
ต่อรอง แม่นครับ
แข้งดำ อ่ะมาทางตู่ต่อมาครับผม
กินเก่งเลยแม่น
กินเก่งกินยาเก่งเลี้ยงลูกดีส่งลูกดี
ส่งลูกดี
อ่ะเบิ้งลูกเบิ้งลูกสาวเพิ่นเด้อครับเด้อพี่น้อง ส่งลูกดีครับโครงสร้างดีงัวแบบนี้ อ่ะแล้วก็ตัวต่อมาครับผม
ตัวนี้เป็นแม่ม่านครับผม
แม่มัน
ครับแม่ม่านอัลตราซาวด์แล้วเรียบร้อย
อุลตราซาวด์เรียบร้อยจักเดือนครับ
ไอ ประมาณ3 เดือนครับผม
3 เดือน
ครับ
ท้องเป็นลูกที่ใดเนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเอ้า
ครับ
งัวสดใสงัวใหม่พี่น้องงัวลูกแรก
มีห้อยลำปีอยู่
มีห้อยลำปีแต่ปีกายนี่เนาะตอนนี้เริ่มหายไปแล้วพี่น้อง สูงเท่าไหร่ละ
132
132
ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่
ตัวนี้เปิด35ครับผม
35,000เอาแม่ท้องเปิด 35ราคา
ครับ ให้พร้อม
พอฟังพอเลี้ยงประกันท้องประกันตำหนิถกถอนนะครับเนาะ
ครับผม
ใส่พ่อหยังครับไว้
ไอ้พ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับผม
พ่อคุ้มฝูงเป็นบามัน
เป็นบามันแดงครับ
บามันแดง เปิดไว้ที่
ไอ้
35เนาะยังต่อรองได้ ประกันตำหนิถกถอนประกันท้องเอาไปเบิ่งด้านนี้ใส่แดดกันนะพี่น้อง
นี่แต่ห้อยลำปีนั่นแหละ
เครื่องอมเนาะเครื่องบดำตัวนี้ย่างดีครับบ่มีถกมีถอน ราคาพอฟังพอเลี้ยงเด้อพี่น้อง35ยังต่อรองได้ท้องจักเดือนเกาะในท้อง
3 เดือนครับ
3 เดือนอุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วเนาะครับผมอ่ะอุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วค่าอุลตราซาวด์เท่าไหร่เนาะล่ะคู่มือนี่
ไอ้หมอประจำมันเพิ่นมาเฮ็ดให้400 บาทครับผม
400เนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะ
เพิ่นไปเช่าให้
สบายใจทั้งผู้ซื้อผู้ขายครับอุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วก็มาทางนี้แม่ลูกคือกัน
แม่ลูกไทยแท้นะครับ
แม่ไทยเฮาพี่น้อง สูงเท่าใดเนาะล่ะตัวนี้
ก็ประมาณเมตร 10กว่ากับเมตร 20นี่แหละมั้งครับผม
120บวกครับคิดว่าน่าจะได้
ครับ
อ่ะงัวไทยเฮาแม่ลูกลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมียครับ
แม่ลูกลูกตัวเมียกำลังเลงนมครับพี่น้องแม่เพิ่นก็เลยสูบๆเยอะหน่อยเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่งรอบๆด้วยครับเด้อพี่น้องงัวไทยเฮาอันนี้เปิดไว้เท่าใดล่ะ
ตัวนี้เปิด29,500ครับผม
29,500
ครับผม
เอาตัวนี้ราคาประหยัดลงมาครับพี่น้อง29,500ได้แม่ลูกลูกตัวแม่ ตอนนี้แม่ท้องว่างด้วยครับแล้วเนาะ
แม่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างเนาะเป็นลูกที่ใดล่ะนี่
ประมาณลูกที่สามนี่แหละ
ประมาณลูกที่สามเนาะครับเนาะเอาได้แม่ลูกลูกตัวเมีย29,500แม่ลูกลูกตัวแม่ราคา30ลงเด้อพี่น้องพอฟังพอเลี้ยงครับห้อยท็อปเพิ่นจัดมาให้พี่น้องแบบราคาเกษตรกรครับพี่น้อง
ต่อรอง
มีรถส่งอยู่เนาะครับของเขา
ครับมีรถส่งครับผม
ต่อรองได้แล้วก็มีรถส่งให้พร้อมใกล้ๆก็มาคุยเบิ่งเอาฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนั่นล่ะ
ไอ้091
091
047
047
5366ครับ
5366
ครับ
หอยท็อปงัวงาม
ครับ
ทางบ้านเดือ
ถ้าใกล้กับประมาณ200โลเนี่ยผมส่งให้ฟรีครับผม
200กิโลส่งฟรีเอาพี่น้อง สุดยอดครับแบบนี้200กิโลเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยู่แถววานอนนี่ก็
ฟรีเบิดครับ
เลยสกลไปพุ่นละครับพี่น้องแม่นบ่200กิโล
อุดรก็
ฮอดอุดรพุ่นละเนาะ
นครพนมก็ฟรีครับผม
ครับผมอ่ะอุดรนครพนมฟรีครับพี่น้องเอาจัดไปครับ ได้งัวราคา
ไปลุก
เกษตรกรพ่อเลี้ยงแล้วยังส่งให้ฟรีอีกครับพี่น้อง แล้วก็ทั้งนี้ก็เปิดเบิดเนาะ
ครับเปิดเบิดครับผม
เอามาทางแม่ลูก ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย ลูกตัวที่สาม
ตัวนี้เนาะ
ครับ นี่
ลูกตัวนี้แม่ลูก ออกสีเหลืองๆ บ่เหรอ แบบนี้
สีเหลืองๆ จำปา จำปา
ครับ สีจำปา บ้านเฮาเอิ้นพี่น้อง มาทางแม่เพิ่นตอนนี้ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะ
ไอ้ตอนทับเดือนกว่าครับผม
เดือนกว่า
ครับ ให้ลูกปีต่อปีครับ
ให้ลูกดีเนาะ
ครับ
ลูกปีต่อปีเลยเด้อพี่น้องตัวนี้ พี่น้องเอาไปก็สบายใจครับ
ครับผม
ผสมโตเนาะ
ผสมโตครับ
ผสมโตแล้วก็จักเดือนก็
ประมาณเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเนาะครับเนาะ
แม่น
แต่ว่าตรวจบ่ทันได้พี่น้อง
ตัวนี้ผมยังบ่ทันได้ตรวจท้อง
ครับผม
แต่ว่าผลมันดีครับ เพราะว่ามันเป็นปกตินี่มันสิเป็นงัว งัวน่ะมันอ้วนอยู่ครับ อยู่นำเขา เพราะว่าอยู่นำผมมันบ่ค่อยมีหญ้าให้มันกิน ผมซื้อมาแล้วก็เอาไว้ในบ้านนะครับ
เฮาก็เอาไว้ให้กิน
ครับ
ฟางกิน
ครับผม
หาหญ้าให้กินเนี่ย
แม่นครับ
งัวหลายเนาะครับเนาะ
ครับผม
การบริหารจัดการก็อาจจะบ่ทั่วบ่ถึงปานใด แต่ว่าโครงสร้างเลิกนะครับแม่นี่ สูงก็ประมาณเท่าใดล่ะ
125 บวกครับ
125 บวกเนาะครับเนาะ จะประมาณ 127 ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ประมาณนี้
แล้วก็มาทางลูกสาวเพิ่น เด็กเดือนละล่ะลูกสาวนี่
ลูกประมาณ 3 เดือน
ประมาณ
2-3 เดือน
3 เดือน 2 เดือน 3 เดือนประมาณนี้พี่น้อง
ครับ
อ๋อ มีเพลงมาให้ฟังแล้วพี่น้อง สุดยอดซะเนาะ รถเครื่องเสียงคันนี้ รถแห่ครับพี่น้อง <laughs> เอาโคมซื้อสองได้สาม เขาเปิดไว้เท่าใดล่ะ
ตัวนี้ได้มาแพงครับ เปิด 39 ครับ
39
ครับ แต่ว่าต่อรองได้
ซื้อสองได้สาม 39 ก็ยังถือว่าพอฟังอยู่นะครับพี่น้อง เพราะว่าซื้อสองได้สามแล้วก็ได้ลูกตัวแม่เนาะครับเนาะ
ครับ ลูกตัวแม่
39 ต่อรองได้
ต่อรองได้
ครับผม แล้วก็แม่ได้อีกครับ
เดี๋ยวครับ
ตัวนี้แม่มาน 5 เดือน
ครับ 4 เดือน
ประกันท้องปะ
ตัวนี้ประกันท้องให้ครับผม
ประกันท้อง 5 เดือนพี่น้อง ใส่พ่อหยังครับไป
ไอ้พ่อตัวเดียวกันครับ เพราะว่าเป็นงัวคอกนำกัน
พ่อคุ้มฝูงเนาะเป็นบราห์มันแดง
แม่นครับ บราห์มันแดง
สูงประมาณ 135 ครับตัวนี้พี่น้อง เอาบวกลบเด้อครับเด้อพี่น้อง อาจจะบวกจักหน่อย เป็นลูกที่ใดเนาะครับเนาะ
ลูกตัวแรกครับในท้อง
ลูกแรก เอาแม่ใหม่ ใหม่ๆ สดๆ ตัวนี้ก็ได้พี่น้อง ผิวพรรณเกลี้ยงเกลา เครื่องดำครับ อาจจะย่างมาบ่สะดวกปานใดครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ได้ จืดแหน่จักหน่อย
ห้าวนมเริ่มมีแล้ว
หาวนมเริ่มมี หางกระพวงดีอยู่พี่น้อง หางเงาหางใหญ่อยู่ เปิดเท่าใดครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 43 ครับ ต่อรองได้คือเก่า
43,000 ต่อรองได้
ครับผม
ประกันท้อง 5 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
43,000 เอา มาก็มาบอกมาต่อรองเอาครับ ตัวนี้ก็ได้ งามอยู่ครับ ตัวนี้แดงดี ผิวพรรณเกลี้ยงเกลา สูงดี แล้วก็มาทางแม่
แม่สีขาวนี่
แม่ขาวเท่าไรครับนี่
ไอ้ตัวนี้นี่ม่านแล้ว2 เดือนแต่ว่าผมก็ยังบ่ทันได้ตรวจท้องเบิ่งชุดนี้ยังบ่ได้ตรวจท้อง
มาน2 เดือน
ครับผม
เป็นลูกที่ใดนะครับนี่
เป็นแม่สาวท้องแรกครับผม
แม่สาวท้องแรกคือกัน
ครับ
พ่อเดียวกันบ่
พ่อเดียวกันเบิดครับผม
พ่อคุ้มฝูงเนาะบามันแดงพ่อเดียวกัน ท้องแรก
ครับสูง135บวก
สูง135เกือบ140พุ่นละพี่น้องไทย เอ้าคุณกระย่างนี้กล้องละ เท่าไหร่ครับเปิดไว้ตัวนี้
ตัวนี้เปิด32,500ครับผม
32,500เอาราคาประหยัดลงมาท้องคือกันเนาะ
ครับ
สุดยอดครับ
แต่ว่าตัวนี้นั่นตอนนี้มันเป็นนมติ่งนะครับเด้อตัวนี้
โอ้นมมีติง
นมมีติ่ง มีนมหนึ่ง
เป็น ติงเป็นหาบ่
เป็นหา
ติงหาเอ้า งผมก็มีอยู่เด้อพี่น้องนมติงก็ให้ลูกให้เต้า ลูกก็กินนมปกติอยู่พี่น้องอ่ะ
ให้ลูกงามพร้อม
ครับผม อ่ะเครื่องอมครับแม่ขาวเท่าไดก็ล่ะเปิดไว้
ไอ้32,500ครับ
32,500ท้องจักเดือนก็ล่ะ
2 เดือนครับ
ท้อง2 เดือนผสมตัวอ่ะราคาก็ยังพอฟังอยู่เด้อพี่น้องตัวนี้ก็ได้ลูกแรกเนาะ
ท้องแรกครับผม
อ่ะท้องแรกอ่ะให้ลูกให้เต้าได้อีกหลายตัวคือกันตัวนี้ก็ได้พี่น้อง
มาตัวนี้ครับ
อ่ะแม่สูงๆยาวๆนี่
ตัวนี้สูง140ตัวนี้
140
ครับผม สถานะเพิ่นท้องแล้ว ไอ้ประมาณ จะเข้า2 เดือนคือกันครับผมเพราะว่าเขาสมไล่กันหมดเลยนะครับ
สม พอเดียวกันเนาะ
แม่นครับ
ผสมตัวพอเดียวกัน สูงประมาณ140น่าจะบวกจักหน่อย ท้องที่ไหนครับนี่ลูกที่ไหน
ไอ้ท้องแรกครับแม่สาวท้องแรก
ท้องแรกแม่สาวคือกันพี่น้อง ตัวนี้โครงสร้าง
โครงสร้าง
ใหญ่ครับสูงใหญ่
สูงใหญ่แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อย
ท้องแรกเอาพี่น้องเอาไปกะ หญ้ายูก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง เครื่องดำเนาะ
ครับเครื่องดำ
เครื่องดำ ประกันตำหนิทกถอนให้แล้วก็ท้องบอนตัวเนาะ
ไอ้ตัวนี้ท้องยังไม่ได้ตรวจ ไอ้ถ้ามันมีลูกค้ามันโทรมาผมก็สิยินดีตรวจท้องให้ครับผมก่อน
โอ้ ซื้อขายกัน
ครับ
พร้อมตรวจท้องให้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เพื่อความสบายใจของผู้ซื้อผู้ขายเปิดไว้ที่เท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้41,500ครับผม
41,500
ครับ
ครับผมแม่สาวท้องแรก สูงๆยาวๆเด้อพี่น้อง ผสมตัวไว้ให้
เป็นแม่บล็อกได้ครับตัวนี้
เป็นแม่พันธุ์แม่บอกประจำคอกประจำฟาร์มได้เลยเนาะครับเนาะเอาไปพัฒนาต่อได้ง่ายสูงใหญ่สีสันก็ใช้ได้ครับพี่น้อง เครื่องดำๆครับแม่นี่
แต่ว่ามีลูกสองลูกสามอย่างที่คิดว่าน่าจะดีกว่านี้ครับ
ครับ
ถ้าคุณจะดี
อ่ะฝากเบอร์โทรละ
ไอ้091
091
047ครับ
047
5366ครับ
5366
ครับผม
หอยท็อป
หอยท็อป
บ้าน เดือ
ครับ
ศรีกันชัย ตำบลเดืออำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับผม มีรถส่งย้ำอีกครั้ง
ครับมีรถส่งให้
200 กิโล
ครับ
ส่งฟรีสกลนครอุดรธานี
นครพนมครับ
นครพนมส่งฟรีครับพี่น้องแล้วก็ต่อรองได้ทุกตัว
ต่อรองได้ครับ
อ่ะจัดมาให้แบบ
โปรโมชั่นพิเศษ
ราคา โปรโมชั่นพิเศษราคาเกษตรกร
ครับ
งัวท้องแล้วก็งัวแม่ลูกนะครับเด้อหลายตัวของ หอยท็อปเพิ่นพี่น้องจัดมาให้พี่ให้น้องเต็มๆครับมื้อนี้ จัดใหญ่ไฟกระพริบครับราคาพอฟังพอเลี้ยง ครับผม เอาขอบคุณหลายๆล่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมที่มีงัวงามมาปั่นพี่ปั่นน้องไปเลี้ยงเอามาตัวใดโคมใดก็มาบอกมาคุยมาต่อรองเอาเด้อครับเด้อของหอยท็อปครับทางบ้านเดือพี่น้อง ราคา ถือว่า เปิดมานี่ ดีบ่ดีสิถือกวงว่าอยู่น้ำคอกอีกเด้อพี่น้องซาผมไปถามเบิ่งนี่ ราคาช่วงนี้ถือว่าพอฟังพอเลี้ยงทุกชุดทุกตัวครับของหอยท็อปเพิ่น เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับครับผม
ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ขอบคุณครับครับผม